สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Mountain boy TAO แล้วนะครับ วันนี้เราจะไปกดตังค์นะครับ ก็ตังค์ที่ผมจะไปกดก็คือจะเอามาใช้ประโยชน์ มันเป็นตังค์ที่ผมหามาได้คนเดียวทั้งหมดเลยนะ เราก็จะเอามาใช้ประโยชน์โดยที่ไปทำบัตรนะครับ ก็จะเป็นบัตรประชาชน คนที่ดูอยู่ทางบ้านอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องใช้ตังค์เยอะทำบัตรประชาชนต้องใช้ตังค์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอก็ เยอะ เยอะพอสมควรเลย ขนาดครั้งก่อนที่น้องผมกับผมนะครับ ไปทำบัตรประชาชน ก็หมดไปเกือบสามหมื่นอ่ะเกือบสามหมื่นกว่าๆเพื่อจะได้บัตรประชาชนนะครับ คือเราอยู่บนดอยพ่อแม่เราไม่มีบัตรก็ไม่มีบัตรประชาชนพวกนั้นอยู่แล้วไง แล้วก็ต้องไปยื่นขออย่างนั้นก็ยื่นเอกสารขอนั่นนู่นนี่แต่ขั้นตอนมันซับซ้อนมาก ก็นั่นแหละ วันนี้เราจะไปกดตังมาเพื่อให้แม่นะครับไปทำบัตรให้น้องจริง ๆ ก็คือเราตังที่ผมออมหน้าผมจะมาเอามาซื้อกล้อง อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู อืม มันจำเป็นจริงๆเนาะที่จะต้องที่จะไปทำบัตรประชาชนพวกเนี้ย อีกใจหนึ่งผมก็ไม่เอาตังค์ส่วนนี้ออกก็คิดอยู่เออทำไมต้องเอาตังค์ออมกูไปทำบัตรทั้งที่กูตั้งใจออมมาเพื่อซื้อกล้องแคนนอนนะแม่งแล้วเอาไปทำบัตรเฉยเอออันนี้ก็บีคิดแต่ผม คิดไปคิดมา เออว่ะกว่าจะได้บัตรประชาชนแต่ละคนมันไม่ได้ง่ายเลยนะ ดูในคนในหมู่บ้านดิขนาดจบมสามจบมหกอย่างนี้ยังไม่ได้เลย แล้วมันจบไปมันเอาวุธไปทำอะไรวะบัตรประชาชนก็ไม่มีแล้วไปไปรับสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ ก็นั่นแหละเพื่อมันเป็นการเสียเวลาขอไปกดตังค์ก่อนนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปกดตังค์นะครับโหคลิปนี้นี่จะเป็นความทรงจำดีๆเลยที่ผมพยายามหาตังค์มาด้วยตัวเองนะครับ โดยการที่ผมทำการขายของออนไลน์พวกนี้แหละครับก็ค่อยเก็บค่อยๆออมจนได้เงินก้อนหนึ่งนะครับ เนี่ยแหละผมก็เริ่มคิดเป็นแล้วก็แม่ จริงๆ แม่จะออกคนเดียวแม่ก็ไม่ไหวไง แม่เป็นเสาหลักของบ้าน คือถ้าไม่มีแม่นี่คือจบเลย ผมหาตังค์เป็นแล้วไงก็แล้วก็ช่วยลดภาระแม่ในระดับหนึ่งก็แม่ไม่ต้องไปกู้ยืมเงินกับเขาพวกนี้ไง ต้องใช้หลายหมื่นเลยอย่างเนี้ยผมก็มีส่วนหนึ่งใช่ไหมมีก้อนหนึ่งผมก็ช่วยแม่ไปนะครับ ก็ ในความคิดผมนะกล้องก็เอาปีหน้าก็ได้ไม่ยังไม่รีบร้อนเพราะคนจีนอย่างเราอ่ะบัตรประชาชนอ่ะมันสำคัญมากเพราะเราอยู่ในประเทศไทยอย่างนี้ไงถึงเราจบมสามมหกปริญญาอย่างเนี้ยคือถ้าไม่มีบัตรประชาชนอ่ะทุกอย่างคือจบเลย ถึงเราเรียนจบปริญญาก็เถอะ เนี่ยแหละเราภูมิใจในตัวเรามากที่สามารถเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่อง YouTube นะครับ แล้วก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้
ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงตู้กดตังค์ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์เลย แต่เราจะใช้ธนาคารกรุงเทพในการกดนะครับ ก็ ซึ่งตังค์ในธนาคารผมก็ มีประมาณนี้นะครับ เราจะไปกดเลย ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็เอาไอ้เหี้ยมาตก
กรุณารับเงินสดค่ะ
โอเคนั่นแหละท่านผู้ชมเราก็ได้ออกมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ็ดพัน บาท ซึ่งตังส่วนนี้นะครับผมจะเอาให้น้องไปทำบัตรกับผมจะเอาอีก สองพัน ไปบริหารพวกเงินของผมพวกนี้นะครับก็มีต้องซื้อต้องซื้ออะไรบ้างพวกนี้นะครับก็เอาเงินส่วนนี้ไปทำอะไรก็ ไปทำเออก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็มีแค่นี้แหละแค่มากดตังค์เพื่อไปทำบัตรนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ หาตังค์ด้วยตัวเองนะครับนี่ เห็นไหม ยังกดออกมาไม่หมดนะฮะนี่ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราก็จะไปคอนใครสักหน่อยไปเที่ยวพรุ่งนี้สักหน่อยนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องจากลาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Mountain Boy ผมนะครับพัฒนาอีกต่อไป